สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการกลยุทธ์
กลยุทธ์ Trick Trick
Trick Trick ดิฉันธมนวันจันทร์ศรีค่ะ
และดิฉัน Hana Thongsuk ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์กลยุทธ์ของสายการบินราคาประหยัดอันดับต้นๆ อย่างสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีแล้วนะคะว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยได้แพร่กระจายไปทั่วเลยค่ะ และสายการบินไทยแอร์เอเชียก็ได้รับผลกระทบนั้นเช่นกันค่ะ แล้วจะมีกลยุทธ์อะไรมารับมือกับผลกระทบนี้คะ
วันนี้นะคะมีกลยุทธ์มากมายเลยค่ะ และเรายังมีบทสัมภาษณ์จากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่มาร่วมกันวิเคราะห์กลยุทธ์ของสายการบินไทยเอเชียค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกลยุทธ์ต่างๆนะคะ เรามาขอพูดถึงในเรื่องของพันธกิจวิสัยทัศน์และเป้าหมายของสายการบินไทยแอร์เอเชียกันก่อนค่ะ กำหนดวิสัยทัศน์นะคะ เป็นบริษัทชั้นนำทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเดินทางที่ยั่งยืน พร้อมให้บริการที่คุ้มค่ามากกว่าราคาค่ะ
พันธกิจนะคะ หนึ่ง เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงสุด โดยใช้เทคโนโลยีในการจัดการต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ
สอง สร้างการจ้างงานในภูมิภาค เพื่อทำให้ความฝันของทุกคนเป็นจริงค่ะ
สาม ดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตั้งแต่พนักงานออลสตาร์ ลูกค้า พันธมิตรทางธุรกิจ นักลงทุน ครอบคลุมถึงชุมชนและภาครัฐ
สี่ ผลักดันแอร์เอเชียให้เป็นแบรนด์อาเซียนที่ได้รับการยอมรับระดับโลก ตอกย้ำคุณค่าอย่างยั่งยืน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ
เป้าประสงค์ของสายการบินแอร์เอเชีย สายการบินแอร์เอเชียต้องการเป็นสายการบินอันดับหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย และเป็นที่ยอมรับในอีก สิบ ปีข้างหน้า เป้าหมายของสายการบินแอร์เอเชียมีเป้าหมายสำคัญในการเป็นสายการบินราคาประหยัดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยให้บริการแก่ผู้โดยสารในราคาประหยัด เพื่อเป็นแรงจูงใจและกระตุ้นให้ผู้โดยสารที่ไม่เคยเดินทางด้วยเครื่องบินได้ออกมาเดินทางในราคาประหยัดสบายกระเป๋า ตามสโลแกนที่ว่าใครๆก็บินได้ Everyone can fly
สำหรับกลยุทธ์แรกนะคะ เป็นการวิเคราะห์ปัจจัยทางด้านสังคมค่ะ หรือที่เรียกว่า Steep Analysis นั่นเองค่ะ เป็นการวิเคราะห์สองตัวด้วยกันนะคะ ก็คือในเรื่องของโอกาสและอุปสรรคค่ะ ปัจจัยทั้งสองอย่างนี้นะคะ เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ แต่สามารถนำข้อมูลที่ได้รับเนี่ยไปรับมือแล้วก็แก้ไขกับสายการบินแอร์เอเชียที่ได้รับผลกระทบได้ค่ะ
ค่ะ โดยวันนี้นะคะ เรามีบทสัมภาษณ์พิเศษจากผู้เชี่ยวชาญในการวิเคราะห์กลยุทธ์นี้ค่ะ
เชิญไปพบกันเลย
ค่ะสำหรับ Steep Analysis จะวิเคราะห์ได้ดังนี้ค่ะ ทางด้านสังคม ปัจจุบันคนต้องงดออกเดินทาง ทำให้การสั่ง Food Delivery เป็นที่นิยมมากขึ้น ไทยแอร์เอเชียจึงมีบริการเสิร์ฟความอร่อยจากฟ้าถึงบ้านคุณขึ้นมาบ้างค่ะ ในด้านของเทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากขึ้น ไทยแอร์เอเชียได้นำคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการทำการบิน เพื่อสร้างความมั่นใจในด้านความปลอดภัยให้แก่ลูกค้าค่ะ และได้นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการประหยัดน้ำมันเครื่องบิน และช่วยให้ลูกค้าสามารถจอง ชำระเงิน และหาตั๋วราคาถูกได้เองผ่านบนเว็บแอปพลิเคชันค่ะ อีกทั้งลูกค้ายังสามารถเช็คอินผ่านบนโมบายแอปพลิเคชันเองได้อีกด้วยค่ะ มากันที่ด้านของนิเวศวิทยานะคะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังมีอยู่ทั่วโลก ทำให้คนกังวลเรื่องการติดเชื้อ งดเดินทาง เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยค่ะ ต่อกันที่ด้านเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างต่อเนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า รายได้การบินภายในประเทศก็ลดลงตามไปด้วยค่ะ เพราะคนไทยต้องการเที่ยวแบบประหยัดหรือว่าไม่เที่ยวเลย ส่วนชาวต่างชาติก็งดเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยค่ะ แต่ว่ากระทรวงการคลังได้มีการปรับลดภาษีน้ำมันเครื่องบินลง เฉพาะเส้นทางภายในประเทศค่ะ เป็นการเพิ่มรายได้และโอกาสในการสร้างโปรโมชั่นตั๋วราคาถูกให้แก่สายการบินค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ คือด้านการเมืองและกฎหมายค่ะ รัฐบาลจะสนับสนุนสายการบินแห่งชาติก่อน พยายามกีดกันสายการบินต้นทุนต่ำ และในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ รัฐบาลก็ออกกฎสำหรับคนที่ต้องการเดินทางเข้ามาในไทย ว่าต้องมีใบรับรองแพทย์ มีประกันสุขภาพ และต้องกักตัว สิบสี่ วัน ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ การเมืองที่ไม่แน่นอนในไทยยังมีผลต่อความเชื่อมั่นและการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วยค่ะ
ต่อมานะคะ เป็นการวิเคราะห์ภัยคุกคามทั้ง ห้า ด้าน อย่างที่เรียกกันว่า Five Force Model ค่ะ โดยเป็นการวิเคราะห์เพื่อให้เห็นการแข่งขันที่ชัดเจนขึ้น เพื่อนำมากำหนดกลยุทธ์ต่างๆ ในการใช้แก้ไขปัญหาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง Five Force Model นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ภัยคุกคามจากผู้แข่งขันใหม่ ปัจจุบันนะคะมีสายการบินต้นทุนต่ำใหม่ๆต้องการเข้าสู่ตลาดมากขึ้น จึงทำให้เกิดการคุกคามต่อสถานะและความมั่นคงของสายการบินไทยแอร์เอเชีย แต่การที่สายการบินต้นทุนต่ำใหม่ๆจะเข้าสู่สายการบินในราคาประหยัดนั้นได้ จะต้องได้รับอนุญาตและผ่านการตรวจสอบของรัฐบาลก่อน ข้อสองนะคะ การแข่งขันระหว่างคู่แข่งภายในอุตสาหกรรมเดียวกัน การแข่งขันในสายการบินราคาประหยัดนั้นมีการแข่งขันสูงมาก จะแข่งขันกันที่ราคา แน่นอนว่าลูกค้าต้องสนใจในราคาถูกมากกว่า และปัจจุบันลูกค้าสามารถเปรียบเทียบราคาเองได้ ข้อสามนะคะ อำนาจการต่อรองของลูกค้า การเดินทางในจุดเป้าหมายทางเดียวกัน ผู้โดยสารอาจมีตัวเลือกในจากสายการบินอื่น ที่เดินทางในเวลาใกล้เคียงกัน หรือระยะเวลาในการทำการบินมีหลากหลายกว่า ราคาและคุณภาพอาจจะไม่แตกต่างกันมากนักนะคะ แต่แน่นอนว่าเน้นความพึงพอใจ ข้อ สี่ นะคะ การคุกคามของสินค้าหรือบริการทดแทน รูปแบบการเดินทางในปัจจุบันนะคะ มีการปรับปรุงพัฒนาให้ดูทันสมัยมากขึ้น เพื่อทดแทนในการเดินทางนะคะ โดยนำเทคโนโลยีมาเพื่อพัฒนาในการเข้าร่วมการเดินทางขนส่งโดยผู้โดยสาร เพื่อความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารให้มีตัวเลือกในการเดินทางมากขึ้น ข้อ ห้า นะคะ อำนาจในการต่อรองของผู้ขายพัสดุ สายการบินแอร์เอเชียมีการใช้เครื่องบินแอร์บัสทั้งหมดซึ่งง่ายต่อการดูแลของบริษัท ซึ่งสายการบินจะต้องทำการจัดหา และจัดซื้อกับบริษัทสายการบินผลิตแอร์แอร์บัสเพียงเจ้าเดียวเท่านั้น ทำให้บริษัทผลิตเครื่องบินสามารถมีอำนาจในการต่อรองในการขายเครื่องให้กับบริษัทแอร์เอเชียได้ ขอบคุณค่ะ
สำหรับการวิเคราะห์กลยุทธ์ต่อไปนะคะ คือ SWOT Analysis นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่าจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสและอุปสรรคค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทั้ง สี่ ตัวนี้เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไป และจะช่วยให้ธุรกิจสายการบินไทยแอร์เอเชียดีขึ้นอย่างไร ไปร่วมวิเคราะห์กับผู้เชี่ยวชาญกับเราเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์ SWOT ของสายการบินแอร์เอเชีย จุดแข็งนะคะ ของสายการบินแอร์เอเชียคือเป็นผู้นำทางด้านสายการบินต้นทุนต่ำในเอเชีย และมีเส้นทางการบินครอบคลุมมากที่สุดในบรรดาสายการบินต้นทุนต่ำ จุดแข็งอีกข้อหนึ่งก็คือ มีผลการดำเนินงานทางการเงินที่แข็งแกร่ง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นจุดอ่อนของสายการบินแอร์เอเชีย ก็คือ ได้รับการร้องเรียนอย่างมากในด้านการบริการเรื่องความล่าช้าในการทำการบิน การถูกยกเลิกเที่ยวบินหรือการเลื่อนเที่ยวบินและการเปลี่ยนแปลงชื่อของผู้โดยสาร จุดอ่อนอีกข้อหนึ่งก็คือต้องพึ่งพิงระบบจากศูนย์ใหญ่ทางมาเลเซียทำให้ในบางครั้งเกิดปัญหา ต่อไปก็คือโอกาสค่ะ โอกาสของสายการบินแอร์เอเชียก็คือการนำอาหารมาที่ขายบนเครื่องบินมาขายภายในสนามบินทำให้สายการบินมีรายได้เพิ่มขึ้น โอกาสอีกข้อหนึ่งก็คือราคาตั๋วที่ถูกในบางครั้งใกล้เคียงกับตั๋วรถทัวร์ทำให้ผู้โดยสารหันมาเดินทางโดยเครื่องบินมากขึ้น ต่อไปนะคะ และสุดท้ายก็คืออุปสรรคค่ะ อุปสรรคอย่างแรกก็คือการเติบโตของตลาดสายการบินในประเทศไทยอยู่ในระดับต่ำ สองก็คือมีปัญหาขาดแคลนนักบิน และสามมีสายการบิน low cost เข้ามาแข่งขันในตลาดเพิ่มมากขึ้น
ต่อมานะคะกำหนดกลยุทธ์โดยการใช้เทคนิค Traumatic ซึ่งเป็นการกำหนดกลยุทธ์โดยการต่อยอดจากการวิเคราะห์อย่าง SWOT Analysis ค่ะ
ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมกำหนดกลยุทธ์กับเรากันเลยค่ะ
การกำหนดกลยุทธ์โดยใช้เทคนิค Town Matrix นะคะ กลยุทธ์ เอส โอ ค่ะ มี สอง กลยุทธ์ได้แก่กลยุทธ์การเป็นผู้นำด้านความแตกต่างค่ะ โดยการนำเทคโนโลยีด้านการสื่อสารนะคะ มาพัฒนาอย่างรวดเร็วค่ะ เช่นการจองตั๋วเครื่องบิน การเช็คอินแบบออนไลน์ค่ะ รวมถึงการนำระบบสารสนเทศนะคะ มาคำนวณอัตราการใช้กำลังของเครื่องยนต์ค่ะ อีกกลยุทธ์หนึ่งคือกลยุทธ์การเป็นผู้นำด้านราคาค่ะ โดยสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะ มีเส้นทางการบินและฐานปฏิบัติการ กระจายไปแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยมากกว่าสายการบินต้นทุนต่ำเจ้าอื่นๆค่ะ และยังคงราคาไม่ให้สูงขึ้นนะคะ กลยุทธ์ ดับเบิลยู โอ ค่ะ กลยุทธ์ด้านความพึงพอใจค่ะ สร้างความผูกพันกับผู้โดยสารนะคะ โดยการนำข้อมูลเช่นวันเกิดค่ะ ส่งอีเมลหรือ เอส เอ็ม เอส อวยพรนะคะ และการเก็บข้อมูลตอบรับหลังจากการใช้บริการของผู้โดยสารค่ะ กลยุทธ์ เอส ที นะคะ กลยุทธ์ด้านการเจริญเติบโตค่ะ ทำงานร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเติบโตไปด้วยกันค่ะ นำระบบสารสนเทศนะคะ มาเก็บข้อมูลของลูกเรือ และจัดอบรมด้านความปลอดภัยต่างๆค่ะ กลยุทธ์ ดับเบิลยู ที นะคะ กลยุทธ์ด้านพันธมิตรค่ะ จับมือร่วมมือกับคู่แข่งสายการบินต้นทุนต่ำเจ้าอื่นๆนะคะ จัดโปรโมชั่นค่ะ ตั๋วเครื่องบินราคาเดียวนะคะ บินสายการบินไหนก็ได้ค่ะ
ความได้เปรียบและความท้าทายขององค์กรนะคะ ไทยแอร์เอเชียได้ผสมผสานและเลือกใช้กลยุทธ์การแข่งขันในมิติต่างๆ และมีคุณลักษณะที่เด่นชัดคือ ความสามารถหลักในการจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีปัจจัยต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง เน้นการรักษาระดับต้นทุนให้ต่ำที่สุดเสมอ สอง นะคะ การคัดเลือกบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งค่ะ สาม นะคะ การใช้กลยุทธ์กำหนดราคาแบบเรียลไทม์นะคะ เพื่อให้เป็นผู้นำด้านการแข่งขันอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะ สี่ นะคะ การบริหารตราสินค้าให้เป็นที่รับรู้จดจำและถูกยอมรับค่ะ เช่น ภายใต้คำขวัญ ใครๆก็บินได้ everyone can fly ค่ะ หรือการจัดทำโปรโมชั่นศูนย์บาทอย่างต่อเนื่องจนเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ห้า นะคะ การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายและรวดเร็วในการให้บริการ เช่น การติดตั้งตู้พิมพ์ตั๋วโดยสารอัตโนมัตินะคะ หก นะคะ การให้ความสำคัญกับฐานข้อมูลลูกค้า เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่สามารถตอบสนองความต้องการในอนาคตค่ะ เจ็ด นะคะ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลักนะคะ คือผู้ที่มีรายได้ระดับปานกลาง และไม่ต้องการรับบริการส่วนที่ไม่จำเป็นค่ะ แปด นะคะ ต้นทุนที่แข่งขันได้ โดยมีปัจจัยด้านราคาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ คือราคาตั๋วโดยสารโดยเฉลี่ยนะคะ จะต้องถูกกว่าสายการบินอื่นร้อยละสี่สิบค่ะ ซึ่งจะลดการให้บริการส่วนที่เกินต่อความจำเป็นลูกค้าลงค่ะ เก้า นะคะ การบริหารจัดการต้นทุนคือหัวใจหลักค่ะ เน้นนโยบายที่ใช้แต่เครื่องบินใหม่ตลอดเวลา และสร้างความแตกต่างจากสายการบินต้นทุนต่ำแห่งอื่น
กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับสายการบินแอร์เอเชีย กลยุทธ์ที่ หนึ่ง คือ กลยุทธ์การแข่งขันเพื่อสร้างความได้เปรียบ สายการบินแอร์เอเชียถือเป็นผู้นำทางด้านสายการบินต้นทุนต่ำ เน้นนโยบายที่ใช้แต่เครื่องบินใหม่อยู่ตลอดเวลา ถือเป็นวิธีการหนึ่งในการดึงดูดใจลูกค้า และสร้างความแตกต่างจากสายการบินต้นทุนต่ำอื่นๆ นอกจากนี้สายการบินแอร์เอเชียยังเปิดให้บริการบินเส้นทางระยะไกลแบบต้นทุนต่ำที่เรียกว่า แอร์เอเชีย เอ็กซ์ โดยได้วาง สาม กลยุทธ์สำคัญ คือ เพิ่มความถี่ในเส้นทางเดิม เปิดเส้นทางใหม่ในประเทศเดิม และเพิ่มจำนวนเครื่องบิน กลยุทธ์ที่ สอง คือ กลยุทธ์การกำหนดราคาแบบพลวัต สายการบินแอร์เอเชียได้ใช้กลยุทธ์ในการกำหนดราคาแบบเรียลไทม์เพื่อรักษาความเป็นผู้นำด้านราคาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน นอกจากนี้ยังใช้นวัตกรรมการบริหารตราสินค้าให้เป็นที่น่ารับรู้ น่าจดจำ และเป็นที่ยอมรับภายใต้คำขวัญ ใครๆก็บินได้ Everyone can fly และการทำโปรโมชั่นศูนย์บาทอย่างต่อเนื่องจนเป็นเอกลักษณ์ กลยุทธ์ที่ สาม คือ การให้บริการที่มีประสิทธิภาพ สายการบินแอร์เอเชียมีการวางรูปแบบการคัดเลือกบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ มีการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีและสิ่งประดิษฐ์ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เพิ่มขีดความสามารถในการวางระบบ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสาร และเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการ เช่น มีการจัดตั้งตู้พิมพ์ตั๋วโดยสารและป้ายติดกระเป๋าอัตโนมัติ มีการใช้แอปพลิเคชันในการจัดการตั๋วโดยสาร การเช็คอิน และการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายอื่น ๆ เป็นต้น กลยุทธ์ที่ สี่ คือ กลยุทธ์ฉุกเฉิน เนื่องจากธุรกิจต้องเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ธุรกิจไม่คาดคิด ดังนั้นธุรกิจจึงต้องมีการวางกลยุทธ์เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด โดยสายการบินแอร์เอเชียได้มีการเข้าร่วมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันของทางภาครัฐ โดยสายการบินจะให้นักท่องเที่ยวได้รับเงินค่าตั๋วคืน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังการเดินทาง โดยเป็นไปตามขั้นตอน ข้อกำหนด และเงื่อนไขของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
สำหรับวันนี้ก็ได้รับความรู้กันไปมากมายเลยใช่ไหมคะ แล้วอย่าลืมนำกลยุทธ์ที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านในช่วงของการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า กันด้วยนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมกันวิเคราะห์กลยุทธ์ต่างๆไปกับเรา และกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในรายการกลยุทธ์ทริค TRICK สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
กลยุทธ์ TRICK TRICK
สวัสดีค่ะ